ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีอ่ะ
ปฏิบัติยังไงบ้างทุกวันนี้ภาวนายังไง
พุทโธ
พุทโธทำยังไงบ้าง พุทโธยังไง
สวดมนต์
จำบทสวดมนต์ได้ไหมนี่
จำไม่ได้ค่ะ
เอาเวลาสวดยังไงล่ะ
สวดนะโมอะค่ะ
นะโมอย่างเดียวใช่ไหม แล้วเวลาพุทโธพุทโธยังไง
พุทธนะโมตัสสะภะคะวะโตพุทธ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โธ หายใจออก
เวลาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ไหนลองท่องพุทโธสิพุท
พุท
โธ
โ
แล้วท่องพุทโธพุทโธพุทโธสิ
พุทโธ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 
ลองหายใจเข้า
พุท
หายใจออก
โธ
ลองหายใจเข้าพุทโธดู
พุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ
ไหนลองรู้ลมหายใจเฉยๆสิลองหายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องพุทโธหายใจเข้าเฉยๆหายใจออกเฉยๆ
หายใจเข้า หายใจออก
รู้สึกไหม
รู้สึก
รู้สึกว่าหายใจเข้าหายใจออกอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คิดไหมเวลาหายใจ มันคิดอะไรในใจไหม
ไม่คิด
ไม่คิดนะเวลารู้ลมหายใจเราจะไม่คิดถูกไหม
ค่ะ
เวลานอนอยู่กับบ้านเฉยๆเนี่ย นอนทำอะไร สมมตินอนอยู่เฉยๆดูอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยในใจเราคิดอะไร
คิดท่องพุทโธพุทโธ
พุทโธในใจตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาพุทโธแล้วมันเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
สบาย
สบายไม่คิดอะไร
ค่ะ
มันมีความกังวลไหม
ไม่กังวลนะ
ตอนนี้ไม่กังวลเนาะ เรารู้ตัว
รู้ตัว
ชัดเจน แล้วสมมติเวลาที่เราขยับแขนขาขยับร่างกาย รู้พุทโธไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมรู้อยู่กับอะไร รู้อยู่ขยับแขนขาใช่ไหม
รู้ตัวว่าขยับแขนขา
ลองยกแขนให้ดูหน่อยยกเฉยๆรู้สึกตัวไหมว่ายกอยู่
รู้
เอาลงสิ รู้สึกไหมว่าเอาลง
ลง
เวลามีสติขยับร่างกายให้ขยับอย่างนี้นะเวลายก กำลังรู้ว่ายกอยู่ แล้วก็เอาลงก็รู้สึกว่ากำลังเอาลง
อารมณ์
เนี่ย เวลารู้สึกอย่างเงี้ยไม่ต้องพุทโธก็ได้ ให้มันรู้สึกตัว หรือจะพุทโธก็ได้พุทโธ พุทโธ ใช่เวลาพุทโธพุทโธอย่างนี้ ให้รู้สึกไปตามร่างกาย
ว่าทำอะไรอยู่
ถูกต้องว่าทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ให้รู้ว่าทำอันนั้นอยู่ แต่ถ้ามันเริ่มจะคิดไปอย่างอื่นมันเริ่มคิดไปใครทำอะไรอยู่ว่าอยู่ตรงไหนว่า
โอ
กำลังทำอะไรถ้ามันคิดอยู่ในหัว
้
ให้เปลี่ยนไปคิดพุทโธ ให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องพุทโธนี่หว่าหน้าที่เราคือพุทโธในใจ
พุทโธในใจ
ไม่ให้คิด อย่าให้คิดออกมา
อย่าคิดเรื่องอื่น
ใช่อย่าไปคิดเรื่องอื่นถูกต้อง เราต้องไม่คิดเรื่องอื่นนอกจากคิดพุทโธทีนี้ฟังอาจารย์ทุกวันเนี่ยที่เวลาสอนธรรม เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ไหม
เข้าใจอ่ะ
เข้าใจว่าไงบ้างอริยสัจสี่รู้จักทุกข์ไหม
ทุกข์
ความทุกข์รู้จักไหม
รู้จักความทุกข์
เป็นยังไงบ้างความทุกข์
ไม่สบายใจ
มีไหมไม่สบายใจ
มี
ก็แสดงว่าทุกข์ใช่ไหม
ใช่
ไม่สบายใจคืออาการของความทุกข์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเวลามีเจ็บป่วยได้ไข้ตรงไหนบ้างไหมมีปวดมีเจ็บตรงไหนไหม
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ปกติมีบ้างไหม
ปกติมี
มีแล้วมันทุกข์ไหม
ทุกข์
อยากออกไปเดินข้างนอกบ้านไหม
อยากค่ะ
แต่เดินได้ไหม
เดินไม่ได้
ทุกข์ไหม
ทุกข์
ทุกข์แล้วใช่ไหมหิวข้าวเราไม่ได้กินทุกข์ไหม
ทุกข์
เวลามันมีเรียกใครแล้วมันไม่ทำตามที่เราต้องการเนี่ยทุกข์ไหม
ทุกข์ค่ะ
นั่นแหละทุกข์ ความทุกข์เนี่ยมันเป็นความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแล้วเราไปกำหนดมันไม่ได้
ความเปลี่ยนแปลง
เรากำหนดมันไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่พอใจ นะไอ้ตัวไม่พอใจความโศกเศร้าเสียใจไม่เป็นไปตามความต้องการร่างกายเราเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อก่อนเราเดินเหินตามปกติใช้ชีวิตได้ตามปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำทุกอย่างเองได้ แต่ปัจจุบันทำอะไรเองไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้
นอนเฉยๆ ทุกข์ไหม
ทุกข์
มันรู้สึกกังวลใช่ไหมว่าทำไมเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ทำไมเราไม่เดินได้เป็นปกติเหมือนเดิม
ทุกข์ไหม
ทุกข์
นี่แหละทุกข์รู้จักทุกข์ยัง
รู้ค่ะ
นี่นะนี่เรียกว่าทุกข์นะ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักทุกข์แบบนี้ นี่เรียกว่าทุกข์นะตัวที่สองเนี่ยเรียกว่าเหตุในการเกิดขึ้นของมัน เวลาความทุกข์มันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ทุกข์เมื่อกี้เนี่ยรู้ไหมว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เราทุกข์แบบนี้ รู้ไหม
เป็นเหตุ
ทำไมเราถึงเดินไม่ได้ ทำไมเราถึงไปไหนเองมาไหนเองไม่ได้เพราะอะไร มันเกิดจากความเสื่อมใช่ไหม
ความเสื่อมสภาพร่างกาย
สภาพร่างกายมันผิดปกติไปมันเสื่อมไปใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แล้ว
เราแก่ลง
แก่ลงนี่เรียกว่าเสื่อมใช่ไหม
ใช่
มันกำลังเสื่อมมันกำลังเปลี่ยนแปลงทีนี้ไอ้ตัวเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เพราะเรามีอะไร ร่างกาย
ร่างกายเราไม่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนก่อน
เราร่างกายไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์เพราะอะไร เพราะเรามีร่างกาย ถ้าเราไม่มีร่างกาย มันจะมีเสื่อมแบบนี้ไหม
ไม่มีเสื่อม
เพราะมันไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันมีเราเนี่ยมันมีร่างกายขึ้นมาเราจึงเสื่อมได้มันมีขาวันหนึ่งขาเสื่อมก็เลยเดินไม่ได้
ใช่
นี่เรียกว่าเหตุในการเกิดของมัน เรามีความทุกข์แบบนี้ได้เพราะมันมีเรา มันมีเราเนี่ยมีฉันเนี่ย
เรียกว่าเรา
ถ้าไม่มีเรา เราจะทุกข์ไหม
ไม่ทุกข์
ไม่ทุกข์เพราะอะไร
เพราะว่าไม่มีตัว
ถูกต้องมันไม่มีตัวเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเหตุเกิดของความทุกข์ มันเกิดทุกข์ได้เพราะมันมีเรา มันไม่มีเรา มันจะไม่ทุกข์
ใช่
แก้วแตกได้เพราะอะไร
เพราะเราทำแต่
แล้วมันแตกเพราะอะไร เพราะมันมีแก้ว ถ้าไม่มีแก้วให้แตกมันแตกได้ไหม
ไม่ได้
ถูกต้องเลยนี่แหละเรียกว่าเหตุเกิดเพราะมันมีแก้ว ถ้าไม่มีแก้วเราก็ทำแก้วแตกไม่ได้ถูกไหม
ใช่
นี่แหละ เราอะ มีตัวมีตนขึ้นมาเหมือนมีแก้ว เราจึงไม่สามารถที่จะ เข้าใจได้ ว่าไอ้ความทุกข์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงพระพุทธเจ้าเลยสอนว่า ความทุกข์มันเกิดขึ้นมาเพราะมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาเมื่อมันมีตัวตนคือเรา มันจึงมีการเสื่อมไปเป็นธรรมดาเนี่ยเหตุเกิด นี่เรียกว่าเหตุนะ ตัวที่สามเนี่ยเรียกว่าความดับหรือความเสื่อมไปดับไปเลยหายไปเลย เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันว่าแก้วแตกได้เพราะมันมีแก้วใช่ไหม
ใช่
เราเนี่ยเสื่อมได้แก่ได้เพราะมันมีเรา มันจึงเสื่อมได้แก่ได้
เพราะตัวเราเอง
ทีนี้เวลามันดับไปมันต้องดับไปยังไง ก็ไปดูที่ต้นเหตุ ต้นเหตุคือมันมีเรา มันจึงเสื่อม จะทำยังไงให้ไม่มีเรา มันมีเราได้เพราะอะไรเราเกิดใช่ไหม
เออ
ทุกคนเรามีเรามีความเป็นเราได้เพราะเราเกิดขึ้นมาไม่มีเราเกิดมันก็ไม่มีเราใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าการดับไปเนี่ยของสิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมั่นมาว่าเป็นของเราเนี่ย การจะดับมันได้คือไปดับที่ต้นเหตุ คืออย่าเกิด เมื่อไม่เกิดเราจะไม่ทุกข์ เราทุกข์เพราะเราเกิด
เพราะเราเกิด
ใช่ถ้าไม่มีใครเกิดมามันจะทุกข์ไหม
ไม่ทุกข์
เรามีลูกใช่ไหม ทุกข์เรื่องลูกไหม
ทุกข์
ทุกข์เรื่องลูกเวลามันไม่ทำตามความพอใจเราจะทุกข์ใช่ไหม
ทุกข์
ถ้าไม่มีลูกจะทุกข์เรื่องลูกไหม ไม่มีลูก
ไม่มีลูก
จะทุกข์เรื่องลูกได้ไหม
ก็ไม่ทุกข์
ถูกต้องเพราะอะไรมันไม่เกิดใช่ไหม
มันไม่เกิด
นั่นแหละพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเหตุของมันคือการเกิดต้นเหตุคือเกิดจึงทุกข์ มีลูกก็เลยทุกข์เรื่องลูกไม่มีลูกจะทุกข์เรื่องลูกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ นี่แหละเรียกว่าไม่ทุกข์เนี่ยจะดับเหตุก็ดับที่ต้นเหตุแต่ตอนนี้มันมีลูกแล้วไงทำยังไงอ่ะ ให้มันกลับไปที่เดิมก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
จะทำยังไงเราก็ต้องทิ้งอารมณ์ ทิ้งอารมณ์
ทิ้งอารมณ์
ทิ้งอารมณ์ทิ้งความคิดที่มันมีอ่ะสมมติเรากำลังคิดเรื่องลูกสมมติลูกมันทำให้เราไม่พอใจ
อืม
ทำให้เรากังวลใจ ทำยังไงล่ะมันมีขึ้นมาแล้วอ่ะก็ดับที่เราเองด้วยการอะไรเป็นเหตุของความทุกข์ในใจเราเพราะเราคิดใช่ไหม
เราต้องไม่คิด
ถูกต้องนั่นแหละเราต้องไม่คิด แล้วทำยังไงถึงจะไม่คิด ไม่คิดเรื่องลูกไปคิดเรื่องอะไรแทนดี เมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นจำได้ไหมคิดอะไร หายใจเข้า
หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
นั่นแหละคิดอันนี้ คิดอันนี้แทนคิดพุทโธ
คิดพุทโธแทน
ถูกต้องคิดแทนความคิดเมื่อกี้เนี้ย ให้คิดแทนเพราะนั้นเราคิดเรื่องลูกมันทุกข์ใช่ไหมคิดพุทโธทุกข์ไหม
ไม่ทุกข์
ไม่ทุกข์มันสบายใช่ไหมมันว่างๆเปล่าๆไม่ต้องกังวลอะไรพุทโธเฉยๆเนี่ยดับแล้ว
ใช่
ความทุกข์เรื่องคนอื่นดับแล้วเพราะเรามาอยู่กับพุทโธ
พุทโธ
ถูกต้องเนี่ยเรียกว่าดับแล้วเนี่ยวิธีการดับการดับไปโดยไม่เหลือ เวลามันดับไปแล้วเราก็ใช้วิธีในการดับคือเอาพุทโธมาดับไม่ให้คิด
พุทโธดับ
เอาพุทโธดับเลยมันก็จะไม่คิด อันเนี้ยเราเรียกว่าความสงบ สงบเฉยๆสงบจากความคิด
ความสงบ
สงบจากความคิดที่ทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์นี้เรียกว่าสงบ นี่ความสงบนะ พอเวลาเรามีความสงบเสร็จปุ๊บ ทีนี้เนี่ย ระหว่างวันเนี่ยเราทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีสติเกาะไว้ที่พุทโธ คิดพุทโธลูกเดียวเลยนะไม่คิดอย่างอื่น
ถ้าไม่สบายใจอะไรก็คิดถึงพุทโธ
คิดพุทโธถูกต้อง ไม่อยากรู้สึกอะไรไม่อยากทุกข์สมมุติเราคิดแล้วมันเริ่มทุกข์แล้วทุกข์ในใจทุกข์มันเกิดในใจใช่ไหมมันเริ่มทุกข์แล้ว
ใช่
หยุดเลยไม่คิดเราคิดในใจเลยว่าเราจะไม่คิดเรื่องนี้เพราะมันนำมาสู่ความทุกข์
เราจะไม่คิดเรื่องที่เกิดความทุกข์
เราเลยไปคิดพุทโธแทน
พุทโธพุทโธ
คิดพุทโธมันรู้สึกอะไรไหม
ไม่รู้สึกคิดถึงแต่
ไม่รู้สึก
พระ
เห็นไหมมันไม่รู้สึกมันเลยไม่ทุกข์ใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนใหม่ไม่คิดพุทโธแต่ไปคิดว่า เอ๊ะทำไมเราต้องมานอนลำบากแบบนี้วะ ทำไมเราต้องมาติดเตียงทำไมเราต้องป่วยทำไมเราต้องแก่ทำไมเราไม่สวยเหมือนเดิมทำไมเราแต่งตัวเองไม่ได้ทำไมเวลาจะขี้จะเยี่ยวเราต้องให้คนอื่นมาทำทำไมเราทำเองไม่ได้ทุกข์ไหม
ใช่ ทุกข์
นี่เห็นไหมคิดแล้วทุกข์แล้วใช่ไหม วิธีการแก้คือยังไง คิดพุทโธ
คิดพุทโธ
คิดพุทโธเลยคิดพุทโธลูกเดียวไม่ต้องคิดอย่างอื่นรู้แค่พุทโธ นี่นะนี่เรียกว่าทำให้มันสงบจากความทุกข์ชั่วคราว ทำได้ไหม
พุทโธก็นั่งสมาธิได้ไหม
ได้เนี่ยนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยสมมติอาจารย์กำลังพูด
ค่ะ
ในระหว่างอาจารย์พูดเนี่ยเราฟังอาจารย์ใช่ไหม
ค่ะ
ฟังอาจารย์เราพุทโธในใจก็ได้ หรือจะคิดตามก็ได้เพราะมันอยู่ในกุศลเหมือนกันเนี่ยในขณะที่เราฟังอาจารย์อยู่เนี่ยเรากำลังคิดกุศลตาม เรากำลังคิดสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์พูดธรรมะใช่ไหม
ใช่
แล้วเราคิดธรรมะในใจนี่ก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม
ไม่ทุกข์
เพราะนั้นสมมุติเรากำลังนั่งฟังธรรมเนี่ยฟังอาจารย์ทุกวันทุกวันนั่นน่ะความคิดในใจเราถ้าเราคิดตามที่อาจารย์พูดอยู่ว่าจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่เนี่ยเรียกว่ากำลังคิดกุศล เหมือนคิดพุทโธเลย แต่ในระหว่างปกติเนี่ยเราอาจจะคิดธรรมะไม่ได้เพราะอาจารย์ไม่ได้พูดเราไม่ได้ฟังธรรมะพูดอยู่ใช่ไหมไม่ได้ฟัง เราก็จะคิดธรรมะบางทีคิดไม่เองไม่ออก
กลางคืนนอนก็นึกถึงพุทโธพุทโธ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง รู้สึกว่าตัวเองมีสติขึ้นไหม
ใช่
รู้จักสติไหม
สติขึ้น สติ รู้จัก
สติคือการระลึกได้ ระลึกได้ว่า เราต้องทำอะไรในขณะนี้เขาเรียกว่ารู้ตัว
อ๋อเราต้องทำอะไรในขณะนี้
รู้ตัว เนี่ยขณะนี้ทำอะไร
นอน
แล้วกำลังอะไรอยู่
กำลังคิด
แล้วกำลังได้ยินอะไรอยู่
ธรรมะ
ถูกต้องนี่ปัจจุบันนี้คืออะไรฟังใช่ไหม
ฟัง
มีสติ ฟังเนี่ยสติเกิดแล้ว สติในการฟัง นี่เรียกสติในการฟังละ เมื่อมีสติในการฟังและรู้ตัวว่าตัวเองกำลังฟังอยู่นั่นแหละเรียกว่าตัวสติ
ตัวสติ
ระลึกได้ระลึกได้พอเวลาเราระลึกได้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะรู้เนื้อรู้ตัวในขณะนั้นไม่เพลินไปคิดอย่างอื่น ในขณะเราฟังอาจารย์เราก็จะไม่คิดอย่างอื่นใช่ไหมจะฟังเฉพาะที่อาจารย์พูดอยู่และคิดตามที่อาจารย์พูดว่าจริงหรือไม่จริงใช่ไหม ส่วนในระหว่างวันปกติก็คิดพุทโธใช่ไหม
คิด
ตอนนอนคิดพุทโธ มันก็ทำให้เราเนี่ย ไม่ไปไหลตามอารมณ์ ไม่ไปตามความคิดที่มันคิดแล้วมันทุกข์ เราจะไม่ไปคิดอย่างนั้นใช่ไหม เราคิดไหมคิดเรื่องความทุกข์บ้างไหมทุกวันนี้
คิดค่ะ
คิดบ้างใช่ไหมนั่นแหะเรียกว่าไม่รู้ตัว จำไว้นะว่าทุกครั้งที่คิดถึงความทุกข์มันทำให้เราไม่สบายใจเรียกว่าไม่รู้ตัวแล้วจะรู้ตัวทำยังไง คิดพุทโธ
พุทโธ
เพราะฉะนั้นจำให้แม่นนะจำฝังใจไว้เลยว่านึกอะไรไม่ออกนึกพุทโธ
พุทโธ
พุทโธอย่างเดียวในใจเอาในใจนะไม่ต้องพูดออกมานึกในใจพุทโธพุทโธพุทโธสมมุติเวลาที่ เราไม่ได้รู้ลมหายใจ สมมุติเรารู้ลมหายใจไม่ได้กำลังนั่งจับนู่นนี่นั่นหยิบนู่นหยิบนี่นะหรือดึงผ้าห่ม เราเปลี่ยนจาก รู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเปลี่ยนใหม่เป็นพุทโธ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 ในใจไปเลย
โธในใจ
แต่ถ้าเราต้องการรู้ลมหายใจเราก็หายใจเข้ารู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ถ้าอยู่เฉยๆอันนี้